ทำไมกัมพูชาถึงเตรียมเปิดแนวรบทางทะเลกับไทย โดยเป็นข่าวจากหลายสื่อในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่าทางจีนได้มอบเรือรบคอร์เวตสองลำให้กัมพูชานะครับเป็น Type ศูนย์ห้าหก นั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์หลักของการมอบกองเรือให้กัมพูชา เนื่องมาจากจีนต้องการใช้ฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลนะครับซึ่งมีอาณาเขตนะครับติดกับทางไทยนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับมีทรัพยากรทางทะเลอยู่ และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีสำหรับจีน ในการต้องการควบคุมพื้นที่ทางทะเลทางทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ และจะเห็นได้เลยนะครับว่าเรือคอร์เวตสองลำที่กัมพูชาได้จากจีนนั้น มีขีดความสามารถในการจอดเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับ และจะเห็นได้เลยว่าการฝึกซ้อมร่วม Golden Dragon ที่ผ่านมา ทางจีนเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อมนะครับทั้งทางบกและทางทะเลนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยว่ากัมพูชานั้นเตรียมเปิดศึกกับทางไทยนะครับทั้งทางทะเลด้วยไม่ใช่แค่ทางบกเท่านั้น และล่าสุดจะเห็นได้เลยว่าจังหวัดศรีสะเกษนั้นถูกกัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่นะครับพื้นที่ที่เป็นบริเวณของพลเรือน และตามโรงพยาบาลที่พลเรือนอยู่นั่นเอง และที่สำคัญหลายสื่อต่างประเทศวิเคราะห์ตรงกันว่าทางจีนได้สร้างฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชานะครับเป็นฐานทัพเรือที่จีนและกัมพูชามีการใช้ร่วมกัน และมีการฝึกซ้อมรบด้วยกันอย่างยาวนานนั่นเอง ซึ่งล่าสุดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า จีนได้มอบเรือคอร์เวตสองลำให้กัมพูชาแล้ว และคาดว่าใช้เตรียมเปิดศึกกับทางไทยนั่นเอง